เริ่ม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่น้องมาวิกิเที่ยวดีๆนะคะ วันนี้เป็นรายการพิเศษ Battle ช็อกโกแลตนั่นเอง วันนี้เราจะมา Hershey หายากที่ไทย vs Feastables หายากที่อเมริกาแต่อันนี้ซื้อมาจากลาซาด้านะ โอเค ชิม Hershey ก่อนเลย นะครับ ถ้าเป็นจะไหนอะ
เป็นไง จะกินหมดเลยเหรอ พอแล้วกินแค่นั้นก็พอแล้วลูก
เอิ่ม5 เต็ม 10ต่อไปที่คุณเราเคย เขียนได้แล้ว
อืม อย่าเพิ่งมายายยายอย่าเพิ่งมา เอา
อย่าเพิ่งมา
ยายอย่าเพิ่งมายังวะ
ว้าว โอเคกัน
เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
จริงเหรอ อร่อยเพราะว่ามันแพงหรือเปล่ามาวิน
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บเลยเหรอครับ รสชาติมันเป็นยังไงไหนเล่าก่อน รสชาติอ่ะ อธิบายบรรยายรสชาติ
หวานน้อยไม่ขม อร่อย ขอให้เป็น
คะแนนให้เท่าไหร่
มือเต็ม10
โอ้โห10,000 เต็ม 10อีกแล้วเหรอ